อยู่คือตรงจำกำกับดังไหนเงินมาก็เจ้าอันนี้เดียวเดียว จำลิงปิ้งกับจำลิงปิ้งเช็คเรตติ้งในบาทหลวง จำลิงปิ้งกับยำกับเปล่าขั้วโพงนั่น ไม่รู้กูได้ยินแบบนั้นเดี๋ยวมาติ้งติ้งปิ้งปิ้งติ้งปิ้งปิ้งมายำมันสั่นกุ้ง โยมโยมมันสั่นสั่นกุ้งปกลิงปิ้งอย่าใจใจมันเลยใส่ใจเคยลงไปก็พอจำลิงปิ้งกับจำลิงปิ้งน้อยตาติ้งลิงปิ้งโตแรงพอแล้วครับ ก้องใกล้ก็เพลงนี้ใบกรูดเจอใบเตย ใบกรูด ไม่รู้ใจเราจักเจอแต่ว่าเคยฟัง เป็นเพลงเพลงได้เป็น จริงเราไปเที่ยวร้องเพลงกันเหมือนใหญ่ว่าว่า จริงใจว่าด้วยได้พ้น เราไปร้องเพลงมันไม่ว่าไปแต่ลูกร้องเพลงเนี่ยได้เหลือง ลูกบ้าแม่ดังทักทีได้เป็นศิลปิน โอ้น่าจะมีลู่ทางพี่นุ้ย ใครพอจะสอนให้ผมร้องเพลงได้บ้างครับ พี่เต้งใครพอจะสอนผมร้องเพลงได้บ้างค่อยสอนได้มั่งหน่อยนี่อาจารย์ยืนอยู่นี่ นี่แหละอาจารย์มันต้องปึ๊กลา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  ไม่เป็นมันใจง่ายนั่น พี่นุ้ยร้องเพลงสอนร้องเพลงได้เออมึงร้องเพลงไรต้องรอตกจับน้องผมถนัดลูกทุ่งอ๋อทำไมตกจับน้อง ร้องเพลงไรร้องเพลงน้ำท่วมของสอนคีรีอ๋อได้ เขาร้องยังไงให้เพราะความกูก่อนกูเลยความ ความกู น้ำท่วม น้องว่าดีกว่า คนแรง ปีว่าน้ำแห้ง ให้คนแรงดีว่าน้ำท่วม ไม่ไรเลย ลองแรตี ลองดูเหรอพี่เออลองลองแร อย่าให้เปลี่ยนนะ ลองดูนะเออ น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงพี่ว่า น้ำแห้งให้ฝนแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้องหยัดแม่ไม่ได้แบบนั้น ไม่ต้องตำนองเลย ร้องให้มันอย่า ให้มันกูที่ ให้มันตกอากาศตำนองให้มันจัด ขอลองใหม่สักทีนะพี่ลองแน่ที่ฟังแรกก่อนนะ น้ำท่วม น้องว่าดีกว่า คนหลัง ปีว่า น้ำแห้ง ให้กูแรงดีว่าน้ำท่วม พนานต่อปล่อยไปเด้อ ลองดูนะเออ น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าคนเดี๋ยวกูอย่าเปลี่ยนว่าบ่เนี่ย เรามันมุ่งดีแล้วใจบ่ อย่ามาปล่อยโปลกแล้วในบิงปีนี้ ก้าวเตี้ยจ้า ปิงได้ตำเอิ้นเดียวแต่ เอ ร้องไปแล้วกันน้ำตวม ถ้ามึงร้องเป็นเต็มมาโบผมมาร้องหรือแรงไม่เหลือร้องเพลงตึงไม่ปลอว่าเหมือนกัน ในพี่เต้งลองดูสิพี่ก็ลองได้ นาตัว นว่าดีกว่ากูเลย พี่ว่านักแกกันกูเลยจะดีกว่า นั่นตอนปีนี้ตู้บันเตเบตกลาดตาเป้เดดังกูโบราณตาแต่ปัจจัยจะกู ร้องเพลงมันเต้ปลายเด้อ